สวัสดีครับ GM Artto มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มีคอลเลกชันใหม่ของ Cobra มานำเสนอ Cobra มานำเสนอเหมือนเดิม ก็คือตัว skin หมัด Cobra แล้วก็ skin รถ Cobra นั่นเอง โดยทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับจะเอ้ยทั้งสองไอเทมนี้นะจะมาอยู่ในกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมหมุนกาชาเพื่อหาหมัด Cobra นะครับ มาให้ดูก่อนดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงหมัดเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะอธิบายกิจกรรมว่าเล่นยังไงนะครับ ตัวรถ ตัวรถจะเป็นรถสปอร์ตสีดำ Cobra อันนี้นี่ให้ดูให้ดูให้ดูชึบก็เป็นสีดำแดงแล้วก็มีสีขาวหรือว่าสีเงินแทรกนิดหน่อย เป็นธีมของ Cobra นะครับไอพ่นนะแล้วก็ตรงล้อรถนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยศูนย์ศูนย์หนึ่ง Cobra นะครับตัวนี้ข้างหน้าจะมีลายงูเท่มากนะ จะมีรถนะเอฟเฟกต์เขาจะต่างกันบางคันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อย่างอันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่ใช่อันนี้มีเอฟเฟกต์อันนี้มีเอฟเฟกต์นะครับคันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันไฟหน้าจะเป็นสีแดงมีเอฟเฟกต์ตรงล้อแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ไอพ่นข้างหลัง อีกอันหนึ่งที่ทุกคนน่าจะอยากจับจองเป็นเจ้าของก็คือ skin หมัดนั่นเอง skin หมัด Cobra มาแล้วนะเป็นหมัดงู Cobra Fist นั่นเองนะครับ ตัวนี้นี่มันจะต่างกับหมัดอื่นตรงที่ว่าหมัดอื่นเนี่ยมันดูเป็นออร่าเฉยๆถูกปะไหมเป็นออร่าแต่ว่าหมัดตัว Cobra เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นอาวุธขึ้นมาอยู่ที่มือ เป็นอาวุธที่เป็นแบบ virtual อะไม่ใช่อาวุธจริงๆอะดูดินี่ต่อยสิไม่ต่อยต่อยสินี่นี่นี่เสียงจะต่างกันนะเสียงนี้มันจะแบบคล้ายๆเสียงงูฉกอะฟูฟูนี่อันนี้มันจะเป็นแบบเสียงหนักๆอันนี้เสียงเบาๆนะนี่ไม่มีนี่แบบให้ดูแบบตอนอยู่ที่ล็อบบี้นะครับขอเปลี่ยนตัวละครให้ดูแล้วกันจะได้รู้ว่าแบบเออถ้าเกิดไม่ใส่กับชุด Cobra มันจะเป็นยังไงนะพี่ว่ามันก็ยังสวยดีอยู่สมมุติใส่กับชุด Greek costume เนี่ยปะมันเหมือนจะมีแบบสนับมือขึ้นมาที่แขนเห็นไหมจะไม่เหมือนหมัดอื่นที่เป็นแค่ออร่าเฉยหมัดนี้มันจะอลังการกว่าเขาไปดูในเกมตอนต่อยว่าเป็นยังไงมาชึ่งนี่มาแล้วเป่ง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 ครับลองแบบถือปืนบ้างนี่ตอนถือปืนมีความอลังการนะครับตัวนี้ เป็นงูอ่ะมันเป็นหน้างู ทั้งสองชิ้นนี้จะมาอยู่ในกิจกรรมเดียวกันนะครับเป็นกิจกรรม เหมือนตอนที่เราสุ่มชุดคาบุกิจำได้ปะ คือมันจะเป็น มีราคาถูกราคาแพงนะครับแล้วก็มีตัวที่เขาเรียกว่าเป็น เหมือนเป็นบัฟเพื่อเพิ่มโอกาสได้ของที่เป็นของแบบหายากของหายากในกิจกรรมนี้ก็คือตัวหมัดเนี่ยแหละนะครับ การสุ่มแบบถูกคือราคาสามสิบเก้าเพชรการสุ่มแบบแพงคือห้าสิบเก้าเพชร แล้วการซื้อ ซื้อการเพิ่มพลังนะครับราคาสิบเก้าเพชรการซื้อการเพิ่มพลังเนี่ยมันก็จะมีบอกเอ้ยเพิ่มมากเพิ่มกลางๆเพิ่มน้อยๆนะครับ แล้วแต่สูตรเราบางคนบอกว่าผมสุ่มแบบถูกใช้การเพิ่มพลังแบบกลางออกง่ายบ้างเพียบางคนบอกว่าผมแบบเพิ่มพลังแบบสูงสุ่มแบบแพงพี่ถึงจะออกอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไปลองดูว่า อันไหนที่เราคิดว่ามันดวงเรามันเข้าสุดนะครับแต่ถ้าเกิดให้พี่แนะนำความจริงมันก็มันก็เป็นมันก็เป็นตัวเลขอะน้องตัวเลขมันก็คือการที่น้องได้การสุ่มแบบ ได้การบัฟแบบสูงแล้วไปใช้การสุ่มแบบแพงมันก็จะมีโอกาสได้หมัดมากกว่า ชัวร์ๆอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะไม่เชื่อพี่ก็แล้วแต่น้องน้องอยากแบบเอ้ยผมไม่ไม่บัฟด้วยซ้ำพี่ผมกดแบบถูกไปเรื่อยเดี๋ยวผมก็ออกอันนี้ก็ตามใจเรานะพี่ไม่ห้ามกัน กิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่หกนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงหกมีนาคม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบเก้าเพชรใครดวงดีก็ไปจัดนะครับ จบแล้วสำหรับการรีวิวหมัดงูหมัดคอบรา สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย